เลือกความคุ้มค่า เลือกมิสุชิต้า เครื่องใช้ไฟฟ้าในครัวเรือน เรื่องชาอย่าปล่อยให้ชิน เมทิโคบอลตัวยามีโคบาลามิน รักษาอาการชาจากปลายประสาทอักเสบ
สวัสดีครับผมยุคนชนข่าวรายงานตัวอีกครั้งหนึ่งครับ
ค่ะเป็นยังไงบ้างคะเกิดอะไรขึ้นคุณยุคน
โอ้โหเกิดอุบัติเหตุบนถนนครับแล้วก็รถผมไม่ได้เกิดอุบัติเหตุนะรถคันอื่นเขาเกิดอุบัติเหตุกันแล้วก็โอ้โหติดอย่างหนักเลยครับ
ค่ะ ค่ะแล้ววันนี้วันศุกร์ด้วยนะคะศุกร์สิ้นเดือนอีกต่างหากยังไงก็ฝากคุณผู้ชมทุกท่านนะคะใช้รถใช้ถนนด้วยความระมัดระวังก็แล้วกันอ่ะเนชั่นทันข่าวค่ำวันนี้1 มีนาคมหวยออกค่ะถูกหวยกันไหมคุณผู้ชมเห็นบอกว่าป้ายทะเบียนรถนายกรัฐมนตรีคันใหม่อ่ะที่เป็นรถประจำตำแหน่งอ่ะสร30อ่ะ
ครับ
คนน่าจะถูกเยอะเพราะวันนี้เนี่ยหวยออกอุ๊ยแต่ถ้าอันนี้ต้องแบบไม่ใช่บนดินใช่ไหมถึงจะถูกอ่ะคุณผู้ชมอันนี้ก็ไม่ว่ากันนะรางวัลที่1อ่ะไปตรวจสอบกันหน่อยนะคะ253603รางวัลเลขหน้า3ตัวค่ะ975แล้วก็900รางวัลเลขท้าย3ตัวนะคะ382แล้วก็703รางวัลเลขท้าย2ตัว79ค่ะ วันนี้ท่านนายกรัฐมนตรีคุณเศรษฐาทวีสินนะคะก็ให้สัมภาษณ์หลังจากหวยออกบอกว่าโอ้โหมีคนนำเลขทะเบียนรถประจำตำแหน่งคันใหม่ของท่านนายกรัฐมนตรีสร30กรุงเทพมหานครเนี่ยไปซื้อกันเยอะเลยทีเดียวนะคะแล้วก็น่าจะถูกกันเยอะด้วย ท่านนายกบอกเมื่อเช้ามีพยาบาลมาตรวจร่างกายนะเขาก็ถามผมเหมือนกันว่าวันนี้หวยออกอะไรท่านนายกผมเลยบอกว่าหวยออก30พยาบาลตอบว่าเดี๋ยวจะขายบ้านขายรถเนี่ยมาแทงให้หมดเลยก็เลยตอบกลับไปบอกว่าคุณขายบ้านขายรถมาแต่ถ้าเกิดคุณไม่แทงเนี่ยนะก็จะอยู่ทั้งบ้านทั้งรถท่านก็ให้เหมือนข้อคิดนะคะว่าอย่าไปขายเล่นขนาดนั้นเลยก็อาจจะแซวๆกันเล่นนะแต่ถ้าตอนนี้คนนั้นเขาขายบ้านขายรถมาแทงเนี่ยรวยเละเลยนะคะคุณผู้ชมนะ
ครับ
3003เนี่ยนะผู้สื่อข่าวถามย้ำนะคะว่าเลขทะเบียนของนายกรัฐมนตรีไปตรงกับเลขรางวัลที่1 2หลักสุดท้ายทำให้คนซื้อแล้วก็ถูกรางวัลท่านนายกบอกเอ้าเหรออันนี้ผมไม่รู้จริงๆนะพูดไปก็ขำไปอย่างนั้นนะเนี่ยพูดขำๆไปเฉยๆนะเมื่อเช้าที่พูดกับพยาบาลน่ะผู้สื่อข่าวยังรายงานอีกนะคะคุณผู้ชมบอกว่ารถประจำตำแหน่งคันดังกล่าวก่อนจะเปลี่ยนเป็นป้ายขาวใช้ป้ายแดงป้ายทะเบียนก็คือส0179กรุงเทพมหานครก็ไปตรงกับรางวัลเลขท้าย2ตัวก็คือ79อีกต่างหากคุณผู้ชมคะอันนี้ก็ไม่รู้ว่า เป็นเรื่องของความบังเอิญหรือเปล่านะบังเอิญหรือเปล่าเพราะว่าป้ายแดงก็79ป้ายขาวก็30แต่ยังไงเวลาจะเล่นลอตเตอรี่ก็ดีหรือว่าจะแทงหวยก็ดีเนี่ยเอาแต่พอประมาณนะ
ครับ
อย่าเล่นเยอะคุณผู้ชม
คุณผู้ชมครับเรามาต่อกันที่เหตุการณ์ที่มันมีแต่ความ เขาเรียกว่าสงสัยนะครับของดาบตำรวจคนหนึ่งคืออาการตอนแรกเนี่ยคล้ายกับคนเมานะครับถอยรถเนี่ยนะครับไปชนกับรถเมล์โดยสารแล้วก็ไปกระแทกกับรถที่จอดอยู่ด้านข้างแต่ดาบตำรวจคนนี้บอกว่าเขาไม่ได้เมานะครับไอ้ที่มันเกิดเหตุทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยเพราะว่าเกียร์เนี่ยมันขัดข้องอ่ะเราไปดูคลิปเหตุการณ์ก่อนครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ